ชาจารณาสัมปันโนสุขโดโรกวิทูอโนตตารวะปุตตัมสาราทิสัตถาเทวมนุษย์นางโพธิ สวากาโตภะคะวะตธรรมโมสันติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกอปนายิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินยุบิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันภะคะวะโตสาวกสังโฆยาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ จิปติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆจัตตาริปุริสายุคานิอัตปุริสปุคะลาเอสาภควโตสาวกสังโฆหูเนยโยปาหูเนยโยทักกิเนยโยอันกาลานิโยอนุตตาลาปุญญกิตังโรกัสสาติ